แล้วกินไปด้วยก็ต้องทำเวลาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะหมดก่อนครับ ทักทายกันได้เลยนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะ อ้าวไม่กินล่ะกินดิ อืมขอบคุณครับ ทักทายกันได้เลยนะ นี่ครับข้าวเช้าของผมนะครับนี่ข้าวเช้าครับ เพราะเพราะอดตั้งแต่เช้าครับ